อาวุธน่าจะเห็นชัดเจนขึ้นแรงขึ้นครับยกนี้น่าจะเป็นเกมเปิดของทั้งคู่ เข้าไปคล้องเลยครับทางด้านสุรชัย คล้องครับสับศอกก่อนเลยครับเพชรรุ่งเรืองไม่ให้คล้องง่ายๆครับสับศอกอีกแล้วครับ โอ้ ดูว่าแพทย์สนามจะมีงานทำหรือเปล่าคุณปองฟันกันบ่อยเหลือเกิน
มา ครับ ยังนะครับยังไม่มีแผลครับแทงเข่าขวาครับเพชรรุ่งเรืองครับ สุรชัยครับโอ้ยสับศอกขวาไม่ถึงครับ ถีบซ้ายเอาไว้ครับเพชรรุ่งเรืองครับ ออกซ้ายหน้าครับเจอขวาคืนครับไล่แขนตั้งแขนดันแทงเข่าขวาสุรชัยโต้ด้วยขวาครับ ยัดขวามาครับเพชรรุ่งเรืองครับขวาราคาครับ
ความสดครับกางเกงสีแดงได้หนุ่มได้ห้าวกว่า จากนั้นแผนก็ต้องเป็นสดบดเก๋า วางค้ำค้ำเสียบ เสียบแล้วตั้ง มาสาดคืนครับ
ตัดล่างไปก่อนครับ ถีบเอาไว้ครับเพชรรุ่งเรืองครับ สับสับไม่ได้ครับเข่าขวาครับเจอเข่าขวาของสุรชัยครับ ถีบขวาครับ ผลักออกครับเพชรรุ่งเรืองครับสุรชัยถีบซ้ายครับสลับแทงซ้ายมาเจอขวาโต้
สุรชัยรุ่นพี่ก็จริงครับแต่เป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับ มั่นใจในสภาพร่างกายวันนี้ดูครับเดินชนเดินแรกเลยฮะ เพชรรุ่งเรืองต้องถอยครับคอยดักจังหวะสองค้ำค้ำถีบไปก่อน ก้าวเข้ามาแทงครับยังไม่เข้า เดินต่อแล้วครับวางซ้าย มา
แทงซ้ายนะครับเพชรรุ่งเรืองครับ สุรชัยพยายามจะขึ้นคอครับตีเข่าขวา แทงขวาครับเจอขวาโต้เนี่ยครับไม่ยอมเสียเปรียบครับสุรชัยครับโต้ทุกลูกเถียงทุกดอกครับ
ชิงจังหวะไปเรื่อยๆครับ เปิดช่องให้ไม่ได้ครับมวยระดับนี้ เปิดช่องนิดเดียวครับจบเลยครับฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่มีใครพลาดยังไม่มีใครเผลอ วงในเข้าไปจับขึ้นบนไม่ได้ครับสุรชัยเพชรรุ่งเรืองนี่ปลอกแขนเอาไว้ครับแทง
ไม่แลกซึ่งหน้าครับเพชรรุ่งเรืองครับโอ้โหแม่ลูกนี้แทงสวยครับเพชรรุ่งเรืองแต่ว่าสุรชัยยังนิ่งครับ แล้วก็ไล่แขนเอาไว้เอานวมปิดหน้าของสุรชัยครับผลักออกครับขยับแล้วแทงซ้ายครับแม่มีลูกหลอกครับเหมือนจะออกขวาไม่ออกนะครับแต่เป็นแทงซ้ายสับศอกซ้ายครับเพชรรุ่งเรือง
สร้างจังหวะได้ดีนะครับ แทงคืน เพชรรุ่งเรือง แทงขวางเอาไว้ด้วย สาดแข้งสกัดออกไป อย่างคนละทีคนละดอกอยู่ครับนี่ยกที่สามแล้วครับใช้กำลังมาเยอะแล้วครับยกนี้
เรียกว่าเหยียบคันเร่งเลยนะครับทั้งคู่ครับอืมนี่ก็รู้ทันเหมือนกันนะครับยัดซ้ายไปก่อนครับสุรชัยหมดยกที่สามครับพักอีกแป๊บเดียวครับ ไทยด้วยครับ
ยกที่สี่ครับ ก็เปรี้ยวลูกนี้ครับนะฮะความแข็งแรงความแข็งแกร่งครับ ไม่เกรงกลัวแล้วครับเพชรรุ่งเรืองรุ่นพี่ก็ไม่กลัวแล้วเสียบมาเพชรสุรชัยนี่จังหวะขาลอยพยายามจะกระตุกกระชากรีบเหมือนกัน
ใครตีใครก่อนครับ พยายามจะกดโอ้โหกำลังแขนนี่ต้องดีมากๆครับ ดีมากถึงมากที่สุดครับแทงเข่าขวาครับเพชรรุ่งเรืองครับเนี่ยครับกดแขนของสุรชัยเอาไว้ครับ เนี่ยคนฝั่งซ้ายนี่กดครับฝั่ง
ชกแล้วดีทรงไหนที่ได้เปรียบก็ต้องส่งนั่นนะครับเดินขวางคำเสียบบวกศอก สุรชัยพยายามตั้งลำสู้ในเหมือนกันแล้วครับเสียเปรียบช่วงชกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเพชรรุ่งเรืองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามสุรชัย
เนี่ยครับกดแขนกดแขนเอาไว้ กดแขนตั้งแขน แล้วก็ขาก็ตีเข่าขวาแล้วยกซ้ายบังครับ ขวางครับ พยายามตีเข่าขวาครับสุรชัยครับ
รุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่อย่างนี้แล้วครับก็เหนื่อยหน่อยครับรุ่นพี่ฮะ เพราะว่าดูฮะ ก้าวเข้าไปเสียบซ้ายครับ เอาเอาหน้าท้องรับเลยนะครับสุรชัย วงในฮะดูฮะ ตียากครับ โจทย์ยากเลยสุรชัยวันนี้ครับ นี่ฮะไล่แขนกดและแทง ใช้กำลังใช้ร่างกายครับ บดเลยครับนี่ฮะ นี่แทง ขวาง
พยายามจะงัดเสี่ยงหมัดแล้วโอ้โหแทงแทงถ้าถึงป่าครับแทงซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีสับศอกซ้ายครับเพชรรุ่งเรืองครับสุรชัยพยายามเตะซ้ายสูงครับเล็งก้านคอเจอศอกซ้ายกระแทกเข้าไปอีก
ไหล่แขนกอดข้างบนล็อกอยู่เลยครับ ไม่มีตัวเลือกแล้วครับมาหมดยกครับ
ยกที่ห้านะครับ
ครับ
ไม่ใช่ยกที่สี่นะครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
ครับเป็นยกสุดท้ายครับ มวยไทยห้ายกแล้วครับมวยไทยสมบูรณ์แบบต้องห้ายกครับ และที่นี่สนามมวยมาตรฐานลุมพินี ตามกฎกติกาพรบมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ไพ่ใบสุดท้ายแล้วครับไม่มีตัวเลือกเลยครับทางด้านสุรชัย อ่า
ต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกครับ ดูครับจะมีฟ้าผ่าตอนกลางวันตอนฝนไม่ตกหรือเปล่าครับเพราะฝนหยุดไปแล้วนะครับกรุงเทพปริมณฑลนี่ฝนตกนะครับเมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมา
ครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องก็จริงครับ จบแล้วครับนี่ฮะรุ่นน้องครับยี่สิบสองปี กับรุ่นพี่สามสิบเอ็ดปีครับน้ำใจนักกีฬาสปิริตก็ต้องแสดงออกมาอย่างนี้เป็นภาพที่สวยงามครับ
เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ เนี่ยครับแชมป์สจารุวรรณครับถือว่า แม่เป็น บุคคลคุณภาพเลยนะครับที่สร้าง
ครับ
ทุกยกมีความหมายครับแล้วก็กรรมการรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่นักชกมุมแดงครับ เพชรรุ่งเรืองสจต้งปราจีนครับหรือว่าพอหลักบุญหรือว่าสจารุวรรณหรือว่าอ๊อดตึกแดงคนเดียวกันเนี่ยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสุรชัยสสมหมายไปได้ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ประมวลภาพกันในช่วงหน้าสักครู่กลับมา
ผลการคะแนนของมวยคู่ที่สี่กรรมการสุวิชา